สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม War Thunder นะครับผมเป็นเกมฟรีครับ ถ้าหากใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดเกมอยู่ใต้ล่างคลิปนี้สามารถเข้าไปสมัครแล้วก็ดาวน์โหลดเข้าไปเล่นกันได้เลยนะครับผม โอเคครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับรถถังที่มีชื่อว่า T-84 Oplot-M นะหรือว่า BM Oplot นั่นเองครับผม รถถังคันนี้ก็เป็นรถถังสัญชาติ UK นั่นเองครับ และก็ยังมีประจำการอยู่กับกองทัพไทยด้วยนะครับผม Oplot-M ก็มีความสามารถแข่งขันกับรถถัง main Battle Tank top ได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับผม แต่ในปัจจุบันในเกม War Thunder ยังไม่มี Oplot-M นะ ยังไม่มี T-84 Oplot-M อันเนี้ยที่คุณเห็นอยู่เนี่ยนั่นคือ User Mission หรือว่าโมเดลที่ผู้เล่นทำขึ้นมากันเองนะครับผม ยังไม่ได้มีในตัวเกมแต่อย่างใดนะครับ ถ้าหากใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลด User Mission ไว้ให้นะครับผม ถ้าหากใครลงไม่เป็นผมได้ทำคลิปสอนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถเข้าไปหาชมหาดูกันได้ครับ ดูไปดูมาแล้วเนี่ย Oplot-M ก็ติด EIA ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ก็มีบนป้อมตรงนี้ครับ โหเป็น EIA หลายชั้นด้วยนะ แล้วก็มีข้างบนป้อมปืนตรงนี้ ตรงตัวถังแล้วก็ด้านข้างนะครับผมเป็น EIA Contact 5 นะครับของรัสเซียครับ แล้วก็จะมีนี่ครับผมดวงตาสีแดงนะฮะคุ้นๆกันนะครับผมที่ติดตั้งอยู่ในตัวรถถัง T90 นั่นเองครับ ก็ถ้าในเกม War Thunder นะครับก็จะเรียกระบบรวมๆตัวนี้ว่า IRCM นะครับ ก็ IRCM เนี่ยไว้แจมตัว ATGM ที่ควบคุมด้วยเลเซอร์นั่นเองครับ ก็ทำให้ยิงพลาดเป้าหมายออกไปครับ แล้วก็มีระบบป้องกันซัสลอนด้วยนะครับผม ตัวปืนใหญ่ของ Oplot-M สามารถยิง ATGM 9K119M ได้ครับ โอเค สิ่งที่ผมอยากจะรู้มากที่สุดคือความเร็วในการถอยหลังครับ เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับผม มันจะถอยหลังเร็วทะลุ 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเปล่า มา test กันเลย โอ้ เดี๋ยวนะ <laughs> นี่ออกตัวก็เกิน 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว โอ้ ในที่สุดนะครับ ทะลุ 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนได้ฮะ นี่ฮะ แทบไม่อยากจะเชื่อสายตา <laughs> นั่นนี่โคเร่ นี่ไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมเนี่ย 31 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม ในที่สุด ก็ถอยหลังเร็วกว่า 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วฮะ ก็สิ่งที่ทำให้ Oplot-M นะครับถอยหลังได้เร็วมากกว่า 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็มีความเร็วสูงสุดตอนเดินหน้านะครับอยู่ที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ต้องขอขอบคุณเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 6 TD2E ครับของ UK นะ มีแรงม้าอยู่ที่ 1,200 แรงม้าครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ที่พัฒนามาจาก 6DT2 นะครับรุ่นก่อนหน้านี้ แล้วก็ทาง UK กำลังพัฒนาตัว 6TD3 นะครับผมที่กำลังพัฒนาอยู่จะมี กำลังนะผมอยู่ที่ 1,500 แรงม้าครับ ก็มีความเร็วมากกว่าของรัสเซียนะครับที่ติดตั้งอยู่ใน T90M แล้วก็ T90MS เสียอีกนะครับผม สโมกก็มีข้างละ 6 ลูกนะครับ รวมกันเป็น 12 ลูกนะ โอเค เดี๋ยวเรามาวิ่งเล่นกันหน่อยละกันนะครับกับ Oplot-M ตัวรถสวยใช้ได้เลยครับ ทำโมเดลออกมาดูดีมากเลย โอ้ย IS-7 <laughs> เอบาม ตัวนี้เป็น IP ยิงเข้านะฮะ อ้าว นี่เดี๋ยวเรามาเทสการยิงของ Oplot-M กันหน่อย นี่ ตัวรุ่นเดียวกันเลย เดี๋ยวยิงป้อมมะ ไม่เข้าครับ ติด EIA ยิงจุดเดิม <laughs> มี EIA อีกชั้นหนึ่งฮะ <laughs> โอเค ไม่เข้าครับ ตรงแก้ม ตรงตัวถังล่ะ ตัวถังนี่คือรถทรงเนี้ย จะมีจุดอ่อนตรงช่อง ไดเวอร์นะครับ แต่เดี๋ยวจะยิงตรงช่องด้านล่างตัวนี้ก่อน โอเค ยิงไม่เข้านะครับ ติด ERA มี EIA อีกอยู่นะฮะ เราจะยิงไปเรื่อยๆเลย โอเค EIA หมดแล้วเนี่ย EIA ตรงนี้หมดละ 2 ชั้น <laughs> ยังมีอีกเหรอ <laughs> นึกว่าหมดแล้วเนี่ย ตรงนี้หายไปแล้วเนี่ย นี่ฮะ 3 ชั้นนะฮะ พอ EIA หมดก็ทะลุไปโดนไดเวอร์เลย คือพอ EIA พังหมดก็ยิงเข้าแล้วนะ นี่ครับผม และเพิด 2A4 โอเค เข้าสบายๆฮะ เอ้ยเดี๋ยวนะ มุมกดน่าจะ -3 นะเนี่ย น้อยมากฮะ นี่ กดไม่ได้เลย โอเค ยิงแก้ม T80 เข้า ด้านข้างล่ะ โอ้โห ด้านข้างกดไม่ลง <laughs> มันติดเกราะอะ <laughs> ดูดิ กดไม่ลงเลยอะ ต้องแบบบวกกันด้านหน้าอย่างเดียวอะ ถ้าตัวรถมาจริงๆ คือนี่ด้านข้างคือแบบกดปืนไม่ลงเลย เดี๋ยวเราวิ่งไปหารถคันอื่นๆหน่อย อันนี้นี่ Oplot-M อีกคัน ด้านข้างนี้น่าจะยิงเข้าอยู่แล้วนะ เนี่ยช่อง driver เนี่ย ยิงได้สบายเลย one shot ครับผม เพราะว่าระบบ auto load ยังเป็นระบบเดียวกันกับของ รัสเซียอยู่นะครับ ก็ค่อนข้างอันตรายอยู่ ไม่ได้มีระบบป้องกันเหมือนนาโต้นะ เดี๋ยวผมไปยิงเอบามให้ดู ยิงคลังกระสุน เอบาม นี่ฮะ คือเขาไม่ตายนะ ไฟลุกฟู่เฉยๆ ถ้าเป็นผู้เล่นจริงๆก็กดถังดับเพลิงแล้วก็อยู่รอดได้แหละฮะ กระสุนจะหายนะ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายมากนัก ถ้าเป็นของรัสเซียเนี่ย ยิงเข้า ปุ๊บ เรียบร้อย <laughs> one shot เดี๋ยวขอลองเพจล่างดูหน่อย ว่ายังเป็นจุดอ่อนเหมือนกับตัวรถ T90 ไหม ยังยิงเขาได้อยู่นะครับผม โดน driver แล้วก็ทะลุไปโดน engine นะฮะ ตรงปืนก็ได้ฮะ แต่ตรงแก้มแล้วก็ตรงตัวถังก็ต้อง ยิงให้ ERA พังก่อนนะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากหรอก เพราะว่า <laughs> มันยังเป็นuser mission อยู่นะครับ ถ้ามาเต็มๆจริงๆก็เราก็ต้องดูกันอีกที อ๋อนี่ไง อันนี้ฮะ เข้าทะลุไปโดน loader นะ เอ๊ะที่จริงมันไม่มี loader นี่ <laughs> อันนี้นะเป็นโมเดลของ M60 นะที่เขาเอามาทำ โอเค กระสุนระเบิดฮะ <laughs> รู้เรื่อง โอเค เดี๋ยวเรามาวิ่งเล่นกันหน่อยฮะ ใน ตรงสนามวิ่งตรงนู้น ปืนกล 7.62 มิลลิเมตรนะฮะ เนี่ย เห็นไหมครับผม มุมซ้ายล่างนี่ IRCM เขาก็ทำงานอยู่ เอาตรงนี้เป็นน้ำ รอบ 2,800 เหรอ 2,900 แล้วฮะ ตอนนี้ 3,000 โอเค อยู่ที่ 20 กิโลเมตรนะ ตอนลุยน้ำ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวรถสวยมากๆครับผม Oplot ช่องของ Commander นี่น่าจะส่องอันนี้ได้นะผมไอ้ Thermal นะครับผม น่าจะมีทั้ง Gunner แล้วก็ Commander แต่ต้องยอมรับเลยนะครับ <laughs> คือเขาทำโมเดลออกมาได้สวยมาก งานดีงานดี จริง ลุกไหม โอเค ลูกแบ็กแชท ยิง E100 <laughs> ไม่เหลือฮะ น่าเสียดายนะ น่าจะมี ATGM ให้ยิงเล่นอยู่ <laughs> รถมันตีลังกา เทสยิงป้อม Challenger 1 ตัว Mark 2 นะ คงน่าจะเข้าอ่ะนะ ไม่เหลือ โดนทะลุไปโดน Gunner Commander น่าเสียดายไม่มีM1A2 หรือว่าตัว Leopard 2A5 2A6 อะไรในโหมดนี้ให้ลอง test ยิงเล่นดูนะ มีสูงสุดก็แค่ IPM1 แล้วก็ Challenger 1 Mark 2นั่นแหละ Oplot ยิงด้านข้าง <laughs> เรียบร้อย เข้ากระสุนไฟลุกฟู่กันเลย โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ T-84 Oplot-M นะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะผม โดยผมจะทิ้งลิงก์ User Mission เอาไว้ให้นะครับผม โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันถ้าไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้นะครับผม ถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ